สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้อยู่ในช่องคนเดิมครับ มา มาเริ่มกันเลย นี่ออดี้
สั่ง สั่งสั่งน้ำยังไง
มันจะมีหลายคน มีวอลไหม แค่นี้ครับ ผู้ขายของ
ค่ะขายลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ
แล้วก็คนที่สอง คนที่สองคือ คุณอุ๊ครับ แล้วนี่ก็ผู้เสิร์ฟคือออดี้ ครับ ผู้เสิร์ฟคือออดี้
ไปไปไปทุกคนลุยไปเลย
อ่ะแค่นี้
ทุกคนต้องหาได้
พ่อกินอะไร น้ำอะไรอ่ะ
เอาวะ
ชิ้นทอดเกี๊ยวทอดจ้า สวัสดีค่ะ เอาน้ำอะไรดีคะ ไก่ทอดมีค่ะ
แล้วออดี้รู้จักใครได้บ้าง เรามาให้ฟัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ Easy Boy นะครับ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับผมอยู่ช่องออดี้ครับนั่นคือ สตรีมเมอร์ และนี่ที่สามก็คือ น้ำนะครับผม น้ำนะครับน้ำ นี่ก็คือหินนะครับที่เขาไว้
ล้างจาน
ล้างมือกับล้างจาน
โอเค
และตรงนี้ก็เป็น
นี่จะเป็นน้ำตกครับ
นั่นคือรถพยาบาลนะครับรถตุ๊กตุ๊ก
แล้วตรงนู้นก็เป็นที่จอดรถครับ แล้วก็ป้อมอยู่ตรงนู้นครับ
ส่วนนู้นคือห้องน้ำ
แล้วก็จะเป็นห้องน้ำครับ
พี่พอจะเพิ่งลงที่
นี่ก็เป็น เป็นโรงของหลวงครับ แล้วก็จะเป็น นี่ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายครับ ห้องน้ำผู้หญิงก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ตรงนู้นก็เป็นจะเป็นศาลาครับ เป็นร้านอาหารครับ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นวัดน้ำตกครับ โอเคออดี้ออกมาแล้ว
ครับไม่ต้อง เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าอะไร
อาจจะมีพม่าก็ได้ครับ
ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับแต่มันล้างแล้วครับตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ห้องน้ำตรงนั้นมันล้างแล้วครับและไม่มี
ไอ้ตรงนั้นจะเป็นสะพานเข้าป่าครับ
เข้าป่าครับนี่คือป่าช้านะครับทุกคน นี่คือเต็นท์นะครับทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม
เป็นเต็นท์เขาครับ
นี่คือใบไม้นะครับทุกคนสามารถทำเป็นทะเลได้ด้วยครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาครับ
ตก แต่อ่านว่าตกด้วยผึ้งอ๋อเฮ้ยตรงนี้มีผึ้ง
อาจจะมีผึ้งก็ได้ครับ
ค่ะตรงนี้มีผึ้งนะครับต้น ต้น ห้องสุขนะ เฮ้ยห้องห้องสุขค่า ห้องสุขค่า
มันไม่ใช่อ่ะ
อ่านใหม่ดิห้อง สุข ค่าอ๋อ ห้องสุข ฮะห้องสุข
ไม่ใช่แล้ว
นี่คือต้นไม้ต้นไม้นะครับทุกคน
แล้วก็ดูก็จะเป็นที่ทิ้งขยะครับ เป็นร้านแบบว่าที่เขาสร้างมาใหม่
ใช่แล้วมันรูหรูหรู เฮ้ยทุกคน
โอเค
เห็นนั่นไหมครับทุกคน ใครนั่งก็ไม่รู้ แต่ห้ามไปสนใจมันเลยนะครับ นี่คือเต็นท์นะครับสองอันเลยครับ
โอเค
นี่คือ ส่วนต้นไม้นะครับ ต้นไม้
นี่ถ่ายสาวด้วยถ่ายสาวด้วย
ฮ่า
ไอ้มดไปกี่ตื้อ โรงเรียน
นี่ก็เป็นเก้าอี้ครับ โอ้ยให้คนนั่งครับ
ตอนเด็กๆอ่ะ
โอเค โอเค
เฮ้
สำหรับคลิปนี้นะครับ
นี่ครับ
เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เรื่องกับการที่ที่เที่ยวน้ำตกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย